ครับสวัสดี วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ครับสวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนีแม่สี Uc พระโคซิ่งเหรียญและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพอดีเปิดไปว่างเมื่อเช้า FC ทั้งสกลนครมันโทรมาสั่งปิดครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียโคมแดงนี่ครับพี่น้องครับพี่ไส้กับน้องไส้กำลังเอาขึ้นรถอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ ตกลงกันไปเท่าใดก็เอาซ้ำนั้นบ่มีบวกเพิ่มนะครับพี่น้องครับ ฝากติดตามเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งน้ำเนี่ยนะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับลูกในบ้านหวานในสวน ทางคอก็ยังบริการรถรับจ้างเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงทั่วราชอาณาจักรไทยและบริการรถรับจ้างทั่วไปด้วยครับพี่น้องครับมีรถในทีมงานอยู่4คันอยู่ครับพี่น้องครับโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงด้วยครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจบริการรถรับจ้างสนใจวัวควายก็โทรมานะครับ0652076884ด้วยครับพี่น้องครับ ไปลาไปคำคูณเด้อไปเนี่ย นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับถอยแจ้ผมกำลังล้างมืออยู่ครับพี่น้อง ต้องเมาง้อขึ้นไฟลูกน้องครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ซื้อขายวัวควายเราบ่มีรถเคลื่อนย้ายนะครับทางเราบริการรถรับจ้างโดยราคากันเองครับพี่น้องครับ โทรมาสอบถามได้ครับเช็คราคาได้นะครับ0652076884เด้อครับ พิกัดตั้งสำนักงานของเฮาก็อยู่บ้านหนองแปนตำบลมันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ